สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องลบรอยแค้น เป็นเรื่องราวของจอห์น คลาร์ก เขาเป็นทหารฝีมือฉกาจและมีพรสวรรค์อย่างสูงประจำหน่วยซิล แต่เมื่อภรรยาที่ตั้งท้องของเขาถูกแก๊งค้ายาชาวรัสเซียฆ่าตาย และตัวเขาเองก็ถูกยิงหลายนัด แต่พระเอกก็ยังรอดมาได้ จากนั้นเขาจึงมุ่งหน้าล้างแค้นพวกมันอย่างสาสม แต่ก็ได้ค้นพบว่าการฆาตกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนสมทบคิดระดับนานาชาติ ที่มีนักการเมืองทรงอิทธิพลมาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยล้วนๆ หากทุกคนไม่อยากโดนสปอยและอยากดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แต่หากทุกคนพร้อมฟังการสปอยครั้งนี้แล้ว เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ประเทศซีเรีย ได้มีทหารของซีเรียคนหนึ่งเดินมาเพื่อที่จะล้างมือ แต่เขาก็ถูกดึงลงไปในน้ำ จากนั้นทหารอีกคนที่อยู่อีกฝั่งก็ถูกยิงไปด้วย และก็ได้มีทหารจำนวนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำ และชายคนนี้ก็คือจอห์นพระเอกของเรา พวกเขาได้ตรงไปที่ฐานทัพทันทีเพื่อรับภารกิจต่อไป ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าริกเตอร์ ริกเตอร์ได้แจ้งกับพวกพระเอกว่า CIA คนหนึ่งถูกจับตัวไปโดยรัฐบาลซีเรีย ภารกิจต่อไปของพวกพระเอกคือบุกชิงตัว CIA คนนี้มาให้ได้ และภารกิจก็ได้เริ่มขึ้น พวกพระเอกได้บุกเข้าไปในอาคารแห่งหนึ่งฆ่าทหารของซีเรียไปมากมาย จนในที่สุด พวกเขาก็สามารถได้ตัว CIA คนนี้มาได้ แต่พระเอกก็เห็นความผิดปกติ เพราะทหารที่พวกเขาฆ่าไปนั้นมันไม่ใช่ทหารของซีเรียจริงๆ เป็นแค่อดีตทหาร เมื่อสอบถามริกเตอร์ไป ริกเตอร์ก็ตอบเพียงว่า ตอนนี้ภารกิจสำคัญของเราคือช่วยตัวประกันเท่านั้น ทำให้พวกพระเอกจำเป็นต้องรีบออกจากที่นี่ทันที แต่พวกพระเอกก็ออกไปได้ไม่ถึงไหน ได้มีคนหนึ่งถือ RPG ขึ้นมาพร้อมกับยิงใส่พวกพระเอก ในเหตุการณ์นี้หน่วยของพระเอกได้มีคนเสียชีวิต และก็ได้มีคนหนึ่งตกลงไปยังด้านล่าง พระเอกได้พยายามบอกริกเตอร์ว่าพวกเราต้องช่วยเธอ แต่ริกเตอร์ก็ยังบอกคำเดิมว่าการช่วยตัวประกันและพาออกจากที่นี่สำคัญกว่า เมื่อริกเตอร์เห็นดังนั้นเขาจึงรีบพาตัวประกันออกไปทันที ในฝั่งของพระเอกเขาก็ไม่ทิ้งลูกน้องของเขา เขาได้กระโดดลงไปช่วยเธอ ทำให้พวกพระเอกนั้นรู้ว่าสถานที่นี้ไม่ใช่ที่กบดานของทหารซีเรีย แต่มันเป็นคลังอาวุธและศูนย์รวมของทหารรัสเซียต่างหาก ดูเหมือนว่าพวกพระเอกนั้นจะถูกริกเตอร์หลอกเข้าให้แล้ว และพระเอกจึงได้เดินหน้ายิงทหารรัสเซียพวกนี้จนหมด เราจะเห็นได้ว่าฝีมือของพระเอกนั้นฉกาจเลยทีเดียว ในที่สุดพระเอกก็สามารถช่วยลูกน้องของเขาออกมาจากที่นั่นได้ พร้อมกับรีบตรงไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังจอดรออยู่ และริกเตอร์ก็อยู่บนนั้นด้วยพวกพระเอกจึงได้ถามไปทันทีว่าคุณนั้นรู้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ริกเตอร์ก็ได้แต่ยิ้มและก็ไม่ตอบคำถามของเขา ได้แต่บอกแค่ว่างานของพวกเราก็แบบนี้แหละทำให้พระเอกนั้นหัวร้อนเอามากๆ เพราะลูกน้องของเขาตายไปคนนึง พระเอกนั้นอยากจะซัดหน้าริกเตอร์ไปสักตุบแต่ก็ดีที่มีคนห้ามไว้ และริกเตอร์จึงได้บอกพิกัดทำให้คนยิงระเบิดเข้ามาที่ฐานทัพรัสเซียฐานทัพนี้ และฐานนี้ก็ได้ระเบิดทันทีหนังก็ได้ตัดไป ตอนนี้พระเอกนั้นอยู่ที่บ้านของเขาพร้อมกับเพื่อนๆและเด็กๆอีกมากมาย แถมยังมีภรรยาสุดสวยของเขาที่มีชื่อว่าแพม ตอนนี้แพมนั้นตั้งท้องอยู่และกำหนดคลอดก็คือเดือนหน้าวันที่ 17 ทุกคนในงานนี้ต่างยินดีกับพระเอกและพระเอกก็ดีใจมากๆที่เขาจะได้มีลูกคนแรก ด้วยเหตุนี้พระเอกจึงเกษียณตัวเองออกจากการเป็นทหาร ออกมาทำงานที่ไม่เสี่ยงมากแถมรายได้ดีจะได้มีเวลาดูแลครอบครัวได้มากขึ้น จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อนพระเอกที่ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยกัน ตอนนี้เขากำลังป้อนข้าวลูกชายของเขาอยู่ จากนั้นเขาก็ได้นำขยะออกไปทิ้งหน้าบ้าน แต่ก็ได้มีรถตู้คันหนึ่งขับมาชนเขาอย่างจัง ทำให้เขาเสียชีวิตลงไปในที่สุด และก็ตัดภาพมาที่อีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นคนในหน่วยเดียวกันของพระเอกเช่นกัน ตอนนี้เขาได้ขับรถอยู่และรถก็ติดเอามากๆ จนเขาได้ไปจอดอยู่ที่หลังรถตู้คันหนึ่ง และก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินลงมาพร้อมกับกระหน่ำยิงเขาทำให้เขาเสียชีวิตในที่สุด ตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอก ตอนนี้เขาได้ส่งภรรยาของเขาเพื่อที่ให้เธอนั้นเข้านอน ส่วนตัวของพระเอกเองก็ได้ออกไปนอนฟังเพลงอยู่นอกบ้าน แต่แล้วก็มีชาย3คนเข้ามาบ้านพระเอกพร้อมกับตัดไฟทำให้ไฟทั้งบ้านนั้นดับ ในฝั่งของพระเอก ตอนนี้เพลงของพระเอกนั้นได้ดับลงแล้ว และพระเอกก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีคนกำลังเข้ามาภายในบ้าน พระเอกไม่รอช้าเดินตรงเข้าไปหยิบปืนทันที พร้อมกับออกสำรวจดูว่าใครเข้ามาภายในบ้านของเขา แต่แล้วคนที่บุกเข้ามาภายในบ้านของพระเอกมันก็ได้เข้าไปภายในห้องนอนของพระเอกพร้อมกับกระหน่ำยิงไปที่เตียง เมื่อพวกมันยิงจนพอใจแล้ว พวกมันคนหนึ่งก็ได้หันกลับมายิงเพื่อนตัวเองตาย ส่วนพระเอกเขาได้เดินอย่างระวังค่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆ จนได้เห็นชายคนหนึ่งพระเอกจึงยิงมันตายทันที และเมื่อพระเอกเดินออกไปอีกนิดนึงก็ได้เจอกับชายอีกคนหนึ่งพระเอกนั้นถูกมันยิงแต่พระเอกก็ยิงมันได้เช่นกัน พระเอกนั้นบาดเจ็บสาหัสจนทำให้เขาแทบขยับตัวไม่ได้ ประจวบเหมาะกับไฟฉายฉายไปที่หน้าของเจ้าคนร้ายพอดีทำให้พระเอกเห็นหน้ามันอย่างชัดเจน ในฝั่งของเจ้าคนนี้มันก็ได้บาดเจ็บไม่แพ้พระเอก มันจึงพยายามหยิบปืนขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าพระเอกให้จบๆเรื่องไป แต่กระสุนปืนกลับหมดแล้ว มันจึงได้พยายามประคองตัวเองเพื่อออกไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด พระเอกด้วยความห่วงภรรยา เขาพยายามคลานไปที่ห้องนอนของเขา จนในที่สุดเขาก็ได้ถึงห้องนอนของตัวเอง และพระเอกก็ได้พบว่าภรรยาของเขานั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว ต่อมาพระเอกนั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลดูเหมือนว่าเขานั้นจะรอด ส่วนลิกเตอร์ก็ได้จัดประชุมของ CIA เพื่อรายงานสถานการณ์ว่าหน่วยของพวกพระเอกนั้นถูกโจมตีทั้งหมด 3 คนภายใน 24 ชั่วโมง แต่ก่อนที่พวกเราจะสืบหาข้อมูล เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องที่ว่าหน่วยซิลหน่วยนี้ชอบรนหาที่ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด อาวุธ ขายข้อมูล เราต้องดูสถานการณ์ให้รอบด้านซะก่อน จากนั้นการประชุมก็ได้จบลง คาเรนเธอที่ได้ฟังอยู่เธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่มีคนมาว่าหน่วยของเธอแบบนี้ เธอได้ตรงไปหาริกเตอร์พร้อมกับถามว่าทำไมเวลาหน่วยของเขาถูกวิกฤตถึง2ครั้ง ริกเตอร์ต้องเป็นคนที่อยู่ศูนย์กลางเสมอ นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ส่วนริกเตอร์ก็ได้จะยิ้มแล้วก็พูดว่ามันก็แค่โชคดี เธอที่ไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงได้เดินออกมาจากตรงนั้นทันที ต่อมาคาเรนเธอนั้นได้ไปเฝ้าพระเอกที่โรงพยาบาล แต่อาการพระเอกกลับทรุดหนักลงเพราะพระเอกนั้นฝันแปลกๆ จนชีพจรของพระเอกพุ่งสูงขึ้นผิดปกติ หมอและพยาบาลจึงรีบเข้ามาดูอาการพระเอกทันที แต่เมื่อรุ่งเช้าพระเอกก็อาการดีขึ้นและเขาก็ได้ตื่นขึ้น คาเรนก็เฝ้าพระเอกอยู่ตรงนั้นเช่นเคย ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นหัวหน้าของพระเอกอีกทีนึง พระเอกได้ถามอย่างอ่อนแรงว่าลูกของเขานั้นรอดไหม แต่คาเรนก็ได้ส่ายหัวให้ เพราะมันลำบากใจเกินไปที่ต้องพูดออกมาตรงๆ พระเอกนั้นถามเธอว่าใครนั้นอยู่เบื้องหลัง แต่เธอนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน พระเอกจึงบอกไปว่าเขาต้องการแค่ชื่อ แค่ชื่อก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว คาเรนจึงได้บอกพระเอกไปว่า ต่อให้เธอรู้เธอก็ไม่สามารถบอกกับพระเอกได้ พระเอกก็รู้ จากนั้นพระเอกจึงได้ข่มใจนอนลงไปด้วยความแค้น และหนังก็ตัดภาพไปที่คาเรน ตอนนี้เธอได้นั่งอยู่ในห้องของตัวเอง และตำแหน่งของเธอนั่นก็คือที่ปรึกษาพิเศษองค์กรกลาโหม จากนั้นท่านรัฐมนตรีก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับถามคำถามเธอว่าพระเอกนั้นไว้ใจได้แค่ไหน จากนั้นหนังก็ตัดภาพไป หนังได้ตัดภาพมาที่ริกเตอร์กำลังจะรายงานท่านรัฐมนตรีเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้ แต่ท่านรัฐมนตรีก็กลับเรียกคาเรนเข้ามาฟังด้วย ริกเตอร์ได้รายงานว่าคนที่ตายในบ้านทั้งหมดเป็นหน่วยสืบราชการลับของทางรัสเซีย และเมื่อเหตุการณ์ตอนต้นคลิปที่พวกพระเอกสังหารคนไปมากมาย ก็ได้มีชายคนหนึ่งที่เป็นลูกน้องของกลุ่มนี้เช่นกัน ดูเหมือนว่าพวกพระเอกจะถูกตามล้างแค้น แต่นี่มันก็เป็นเพียงการกระทำเล็กๆของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับทั้งประเทศรัสเซีย แถมคนที่บุกเข้ามาก็ได้ตายหมดแล้ว ถึงจะมีคนหนึ่งรอดไปได้นั่นมันก็ไม่สำคัญสำหรับ CIA นี่ก็ถือว่าเป็นการปิดคดีแล้ว แถมในประเทศซีเรียก็ยังมีคลังอาวุธของรัสเซีย แปลว่ารัสเซียนั้นแอบขายอาวุธให้กับทางนั้น ถึงคาเรนจะแย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้มันก็ใหญ่มากเกินไป ทางรัฐมนตรีและริกเตอร์ก็ได้เห็นตรงกันว่าเราก็ไม่ควรเข้าไปแหย่ทางรัสเซียจนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เท่านี้ก็น่าจะปิดคดีได้แล้ว คาเรนเธอได้รู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก และเธอจึงได้มาหาพระเอก เธอได้บอกกับพระเอกว่าเธอเข้าใจพระเอกแล้วเกี่ยวกับเรื่องริกเตอร์ตอนที่พระเอกโมโหบนเครื่องบิน และสิ่งที่เธอกำลังจะทำต่อจากนี้ เธออาจจะติดคุกก็ได้ แต่ก็เอาเถอะ เธอก็อยากให้ข้อมูลกับพระเอกอยู่ดี เธอได้นำรายชื่อทุกคนที่ตายให้กับพระเอกดู แต่พระเอกก็เกิดสงสัยว่าคนที่4นั้นอยู่ไหน เธอจึงบอกว่าคนนี้ไม่มีร่องรอยเหมือนกับผี แต่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งมีคนที่ชื่อว่าอังเดวาซิลิเอฟ อดีตหน่วย FSB ของรัสเซีย หมอนี่เป็นคนออกพาสปอร์ตให้กับทุกคนที่มา เขาอาจจะรู้ว่าคนที่ 4 นั้นมีชื่อว่าอะไร แถม CIA ยังสั่งห้ามสืบคดีนี้ต่อ เพราะกลัวจะกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ทำให้ไม่มีใครไปสอบสวนเจ้าหมอนี่เลยแม้แต่คนเดียว พระเอกจึงได้กลับไปที่บ้านของเขา พระเอกได้ร้องไห้เสียใจฟูมฟายอย่างหนัก จากนั้นพระเอกจึงได้ไปหยิบของบางอย่างที่เขานั้นซ่อนเอาไว้ ในนั้นก็จะมีพวกปืนและเอกสารต่างๆที่พระเอกต้องใช้ และพระเอกจึงได้ไปพักที่สถานที่แห่งหนึ่ง จากนั้นก็ได้เอาเหล้าราดตัวตัวเอง ทำทีแกล้งเป็นคนเมาถือขวดเหล้าและไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง จากนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งเดินขึ้นรถไปนั่นก็คืออังเดร พระเอกนั้นแกล้งเมาเพื่อที่จะดูหน้ามันอย่างชัดๆ จนสุดท้ายพระเอกก็ต้องเดินออกมาเพราะถูกบอดี้การ์ดนั้นไล่ออกมา ส่วนเจ้าอังเดรมันก็ได้ขึ้นขบวนรถของมันออกไป โดยมีรถที่มันนั่งอยู่นั้นขับนำหน้า และรถคุ้มกันนั้นขับอยู่ข้างหลัง พระเอกจึงได้โทรแจ้งตำรวจไปว่า มีรถคันหนึ่งมุ่งหน้าไปทางถนนเส้นนี้ จากนั้นเขาก็ได้ชักปืนขู่ผมให้ตำรวจนั้นรีบมาหน่อยผมกลัวเอามากๆ จากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาพร้อมกับโบกรถคันนั้น ซึ่งเป็นรถบอดี้การ์ดของอังเดร ตอนนี้เมื่ออังเดรไม่มีบอดี้การ์ดแล้ว พระเอกจึงได้ขับรถพุ่งเข้าชนมันทันที พระเอกไม่รอช้าลงมาจากรถพร้อมกับราดน้ำมันไปให้ทั่วรถ จากนั้นก็ได้จุดไฟเผารถพร้อมกับขึ้นรถไป ยิงคนที่อยู่ข้างหน้า จากนั้นก็ยิงขาของอังเดรพร้อมกับขู่มันว่า ถ้าแกไม่ยอมบอกข้อมูลว่าใครฆ่าเมียฉัน แกได้ตายแน่นอน แต่มันก็ได้กวนประสาทพระเอกไม่เลิก พระเอกจึงได้ยิงเข้าไปที่ปอดของมัน พร้อมกับบอกว่าเมียฉันน่ะก็สำลักเลือดตายนี่แหละ รีบๆบอกชื่อคนที่ฆ่าเมียฉันมาซะ และฉันจะส่งแกให้ไปตายอย่างสบาย อังเดรจึงได้บอกกับพระเอกไปว่าคนที่ฆ่าเมียพระเอกชื่อว่าวิกเตอร์ไรคอฟ จากนั้นพระเอกจึงออกมาจากรถพร้อมกับยกมือขึ้น และบอกตำรวจว่าอย่ายิงเขาเขาคือทหาร ตัดภาพมาที่ในตอนนี้มีคนปล่อยข่าวให้นักข่าวไปว่า ทหารของสหรัฐนั้นถูกลอบสังหารภายในประเทศ และก็ยังมีคนของรัสเซียถูกทหารสหรัฐลอบสังหารในเวลาเดียวกัน นี่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญในขณะที่นักข่าวกำลังคุยกันอยู่ รัฐมนตรีก็ได้ถามกับริตเตอร์ไปว่าเขานั้นปล่อยข่าวหรือเปล่าแต่ริตเตอร์ก็ปฏิเสธทันที เพราะเขานั้นจะปล่อยข่าวไปเพื่ออะไรในเมื่อเขาพยายามปิดข่าวเรื่องรัสเซียอยู่ จนพวกเขาเห็นตรงกันว่าคงเป็นคาเรนแน่ๆ รัฐมนตรีจึงได้บอกไปว่า เป็นแบบนี้แล้วเรามารอดูผลกันดีกว่า พระเอกน่ะเป็นคนที่เขย่ากิ่งไม้ที่ไม่มีใครกล้าเขย่า รอดูดีกว่าว่าจะมีอะไรหล่นลงมาไหม และหนังก็ตัดภาพมาที่ฝั่งของพระเอกตอนนี้เขานั้นถูกจับ คาเรนจึงได้เข้ามาคุยกับพระเอกว่า ตอนนี้พระเอกกำลังทำให้ชีวิตตัวเองนั้นพัง แต่พระเอกก็บอกว่าไม่เลย พระเอกจะเป็นคนทำให้สหรัฐและรัสเซียรู้เองว่าเบี้ยตัวเดียวก็สามารถทำอะไรคุณได้มากมาย จากนั้นพระเอกก็ได้ฝากข้อความไปบอกกับท่านรัฐมนตรี พระเอกได้ข้อมูลใหม่มาซึ่งมันน่าสนใจมาก แต่พระเอกจะยังไม่บอกตอนนี้ ถ้าอยากรู้แล้วก็ให้พาเขาออกจากที่นี่ให้ไวที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้นมันอาจไม่ทันการ เพราะในคุกนี้มีพวกรัสเซียเต็มไปหมด และนี่ก็คือหนึ่งในแผนการของพระเอก และถ้าพวกเขาพาพระเอกออกไปช้า พระเอกอาจถูกเล่นงานได้ทุกเมื่อ แต่ถ้ากลับกันพวกเขาพาพระเอกออกไปได้ไวที่สุด นั่นมันก็จะเกิดผลดีกับพระเอกนั่นเอง จากนั้นพระเอกก็ถูกพาตัวไปที่ห้องขังของเขา และก็ได้มีผู้คุมคนหนึ่งเข้ามาคุยกับพระเอกว่าให้พระเอกน่ะหันหน้าเข้ากำแพงซะ จะพาไปเดินเล่น แต่พระเอกก็กลับบอกไปว่า ถ้าไม่บอกว่าพาไปที่ไหนเขาก็จะไม่ลุกออกไปไหนทั้งนั้น มันจึงได้ถอยห่างออกไปจากประตู และเมื่อพระเอกเห็นท่าไม่ดีแล้ว เขาก็ได้เอาผ้าเช็ดตัวมาพันเข้ากับมือของเขา จากนั้นก็ถอดเสื้อและไปเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ได้ทำให้ตัวของตัวเองนั้นเปียกเพื่อให้ตัวของเขานั้นลื่นมากที่สุด และก็ได้เอาเสื้อไปอุดรูระบายน้ำตรงก๊อกน้ำทำให้น้ำนั้นนองเต็มพื้นทำให้พื้นนั้นลื่น และพระเอกจึงได้ตั้งท่าเตรียมต่อสู้ทันที จากนั้นประตูก็ได้เปิดขึ้น ได้มีตำรวจ3นายบุกเข้ามาภายในห้องของพระเอก พระเอกเข้าต่อสู้กับพวกมันอย่างง่ายดาย ไม่มีใครที่สามารถสู้พระเอกได้เลยต่อให้พระเอกนั้นจะมีคนเดียว และก็ได้มีตำรวจนายอื่นจำนวนมากเข้ามาสมทบเพื่อที่จะมาอัดพระเอกต่อ แต่พระเอกก็ได้ไปล็อกคอตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในห้อง พร้อมกับสั่งให้พวกข้างนอกน่ะปิดประตูซะ ไม่อย่างนั้นจะหักคอไอ้พวกที่อยู่ในนี้ทั้งหมด พวกมันจึงยอมที่จะปิดประตู แต่ด้านนอกห้องขังของพระเอกก็ได้มีตำรวจอีกมากมายเดินกรูเข้ามาทางห้องพระเอกเพื่อที่จะมาอัดพระเอกทั้งนั้น จนในที่สุดก็ได้มีตำรวจกลุ่มหนึ่งแหวกฝูงชนเข้ามาเพื่อที่จะมาคุยกับพระเอกพร้อมกับยื่นโทรศัพท์ให้พระเอกคุย ปลายสายนั้นคือคาเรน คาเรนให้บอกให้พระเอกไว้ใจตำรวจพวกนั้นและออกไปซะ เว้นแต่ว่าพระเอกนั้นยังเล่นสนุกไม่พอ และพระเอกจึงได้เดินออกไปอย่างชิวๆโดยที่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาอีกเลย พระเอกได้เดินทางไปหาท่านรัฐมนตรี และตอนนี้พระเอกก็ได้นั่งลงที่โต๊ะโดยมีรัฐมนตรี ริตเตอร์ คาเรน และหัวหน้า CIA อีกคนนึง จากนั้นพระเอกก็ได้พูดชื่อคนคนหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือวิกเตอร์ไรครอฟ ริตเตอร์จึงได้บอกกับพระเอกไปว่าวิกเตอร์นั้นตายไปตั้งนานแล้ว โดยพวกเขาจัดการเขาด้วยมือ ทางเจ้าหน้าที่ CIA จึงได้ขึ้นภาพมาให้พระเอกเลือกตัวว่าคนไหนล่ะคือวิกเตอร์ไรครอฟ และพระเอกจึงชี้ตัวและมันก็ถูกต้อง ตอนนี้ทาง CIA ได้รู้แล้วว่าวิกเตอร์ไรคอฟที่พวกเขาคิดว่ากำจัดไปแล้ว และเขายังมีชีวิตอยู่ ชายคนนี้ไม่มีทางวางแผนแค่รอบเดียว ตอนนี้เขาคงวางแผนอยู่ที่รัสเซีย และเขาก็คงเตรียมการครั้งต่อไปแล้ว วิกเตอร์ไรคอฟเขาเป็นคนที่เชื่อว่าชาติตะวันตกนั้นจะล่มสลายได้หากโจมตีสหรัฐไปเรื่อยๆ เขาเป็นคนที่น่ากลัว โหดเหี้ยม วางแผนและทำเลย พระเอกจึงได้อาสาไปว่า ถ้าพวกคุณจะจัดการคนแบบนี้ พวกคุณต้องมีผมอยู่ในทีม แต่คาเรนเธอก็ได้ปฏิเสธพร้อมกับรายงานท่านรัฐมนตรีไปว่า พระเอกนั้นอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเขาไม่เหมาะกับภารกิจภาคสนาม แต่ท่านรัฐมนตรีนั้นเห็นต่าง เขานั้นมองว่าพระเอกนั้นเหมาะสุดๆสำหรับงานนี้ และในที่สุดพระเอกก็ได้เข้าร่วมทีมบุกจับริกเตอร์ไรคอฟที่รัสเซีย และตอนนี้พวกพระเอกกำลังเตรียมตัวที่จะไปรัสเซีย แต่พวกเขาต้องไปด้วยเครื่องบินเอกชนของเยอรมัน ทำทีว่าเครื่องบินเยอรมันลำนี้บินไปที่รัสเซีย จากนั้นให้พวกเขาโดดร่มลงไปที่รัสเซีย เพื่อไม่ให้ทางรัสเซียสืบค้นได้ว่าพวกเขานั้นมาจากอเมริกา ไม่อย่างนั้นจะเกิดสงครามครั้งใหญ่แน่นอน เมื่อทุกคนเตรียมของเรียบร้อยแล้ว พระเอกจึงได้ถามริกเตอร์ไปว่าจะไม่มาด้วยกันหรอ ริกเตอร์จึงตอบไปว่าเจอกันที่นู่นเลยครั้งเดียว และจากนั้นเครื่องบินก็ได้ออกไป พระเอกก็ได้เดินตรงเข้ามาคุยกับคาเรน ว่าคาเรนนั้นพูดอะไรแบบนั้นไม่ว่าใจเขาแล้วงั้นหรอ ตอนที่คุยกับท่านรัฐมนตรีน่ะ แต่คาเรนเธอนั้นห่วงพระเอก ตอนนี้ชีวิตของพระเอกนั้นมันพังไปมากแล้ว เธอไม่อยากให้ชีวิตของเอกพังไปมากกว่านี้ แต่พระเอกก็บอกว่าชีวิตของเขาน่ะพาความตายมาให้ลูกให้เมียของเขา และตอนนี้ถ้าภารกิจครั้งนี้จบ ชีวิตของเขาก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป คาเรนเธอจึงได้กลัวพระเอกทำอะไรแปลกๆ จึงได้บอกให้พระเอกสัญญามาซะว่าจะแค่ไปจับตัวไม่ได้จะไปฆ่า พระเอกจึงได้ตอบเธอไปว่าเขานั้นเลิกสัญญาอะไรที่เขาทำไม่ได้ไปตั้งนานแล้ว และพระเอกจึงได้เดินออกไป จากนั้นก็ได้มีสัญญาณเตือนว่าตอนนี้พวกเขาอยู่บนน่านฟ้าของรัสเซียแล้วถึงเวลาโดดร่ม แต่เมื่อพวกเขาเตรียมพร้อมเสร็จสรรพแล้ว ก็ได้มีจรวดลำหนึ่งขับตามพวกเขามา นั่นก็คือหน่วยต่อต้านอากาศยานทางอากาศของชาวรัสเซีย พวกเขาได้มาบอกให้พระเอกนั้นบินหลบออกไปจากเส้นทางนี้ซะ และก็แน่นอนว่าพวกพระเอกนั้นไม่ได้หลบไป และพยายามเจรจากับพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่ฟังอะไร ยิงใส่พวกพระเอกทันที ตอนนี้เครื่องบินของพวกพระเอกนั้นกำลังจะตก กัปตันจึงได้พาเครื่องลงน้ำทันที ตอนนี้เครื่องบินนั้นพังยับเยิน และไม่สามารถยืนยันได้ด้วยว่าพวกพระเอกมีใครเป็นอะไรบ้าง แต่คนที่รอดมาได้ก็พยายามที่จะหนีออกจากเครื่องบินลำนี้ทันที ยกเว้นพระเอก พระเอกนั้นบอกให้พวกเขาไปเอาอุปกรณ์ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่สามารถทำภารกิจได้ แต่ทุกคนก็เห็นต่าง พวกเขานั้นต้องการเอาชีวิตรอด ยกเว้นพระเอก พระเอกนั้นตรงไปเอาอุปกรณ์แต่เพียงผู้เดียว อุปกรณ์ได้อยู่ส่วนท้ายของเครื่องบิน แต่แล้วเครื่องบินก็ได้ขาดครึ่งออกไปทำให้ส่วนท้ายนั้นดำดิ่งลงสู่มหาสมุทร แต่พระเอกก็บ้าพอที่จะว่ายน้ำตามมันไป พระเอกได้ว่ายไปในส่วนท้ายของลำไปเรื่อยๆ พร้อมกับหยิบถุงลมไปตลอดทาง พลางหาอากาศที่ยังตกค้างอยู่ภายในลำพร้อมกับหายใจ จนในที่สุดพระเอกก็ได้ไปถึงอุปกรณ์ของพวกเขา พระเอกได้ใช้ถุงลมที่เขาเก็บมาทำให้มันพองตัว เพื่อให้ถุงลมดึงอุปกรณ์ของพวกเขาทั้งหมดลอยขึ้นไปสู่ผิวน้ำ และในที่สุดพระเอกก็ได้เกาะมาด้วย และเขาก็ได้ทำสำเร็จ พวกพระเอกได้รีบเปิดใช้งานเรือยางและหลบหนีออกมาจากจุดนั้นทันที จนพวกเขาได้ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยพร้อมกับเช็คอุปกรณ์ที่พวกเขามีทั้งหมด พวกเขาจึงเริ่มสงสัยกันแล้วว่าในเมื่อเครื่องบินนั้นตกแบบนั้น คนที่นั่นคงคิดว่าพวกเขานั้นตายหมดแล้ว แต่พระเอกกลับเห็นว่านั่นแหละคือข้อได้เปรียบ เขายังได้พูดต่อไปว่าเขานั้นชื่อว่าริคาโด ไหนๆก็จะตายแล้วเลิกใช้รหัสกันดีกว่ามาใช้ชื่อจริงกันดีกว่าไหม จากนั้นแฟรงกินเขาก็ได้บอกชื่อของเขา ตามด้วยซีนัว คาเรน และพระเอกของเราจอห์น จากนั้นพระเอกก็ได้เริ่มบอกที่เขาสงสัยว่าริตเตอร์มันอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า หลายๆอย่างมันโยงไปหาริตเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นมันไม่ได้อยู่ในเครื่องบินลำนี้คนเดียว แถมยังเป็นคนสั่งให้หยุดสืบสวนคดีของเมียพระเอกอีกด้วย แต่คาเรนเธอนั้นก็ยังไม่เชื่อพร้อมถามพระเอกไปว่ามีหลักฐานงั้นหรอ แต่พระเอกก็กลับบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาให้เอง และพวกพระเอกก็ได้มาหาริตเตอร์ที่จุดนัดพบพร้อมกับเอาปืนขู่เขา พระเอกได้เริ่มถามริตเตอร์ว่าภารกิจที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ แล้วคนที่อยู่ที่นี่คือใคร แล้วเงินจำนวนมากจำนวนนี้เอามาทำอะไร ริตเตอร์ก็ได้แต่บอกว่าเขานั้นพยายามจับตัวไรคอฟ เขาคิดว่าพวกพระเอกนั้นตายแล้วจึงต้องจ้างคนอื่นต่อ แต่พระเอกก็ได้ยิงปืนเฉียดหัวริตเตอร์ไปหนึ่งที พร้อมกับขู่ให้ริตเตอร์นั้นพูดความจริง ริตเตอร์จึงยืนยันว่าเขานั้นพูดความจริง พระเอกจึงยอมปล่อยริตเตอร์ไป จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เดินทางไปที่จุดนัดหมาย ซึ่งตรงนี้มันก็คือแมนชั่นตรงข้ามพอดีกับที่ไรคอฟอยู่ ทันทีที่พระเอกเห็นไรคอฟเขาก็ได้เล็งปืนไปที่มันทันที แต่แล้วคาเรนเธอก็ได้มองมาหาพระเอก พระเอกจึงบอกว่าแค่มองเฉยๆจากนั้นก็ได้ลดปืนลง พอตกกลางคืนพวกเขาก็ได้บุกไปที่แมนชั่นตรงข้ามที่ไรคอฟนั้นอยู่ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พระเอกนั้นปิดประตูใส่พวกเขาเพื่อไม่ให้พวกเขาที่เหลือตามพระเอกมาได้ และพระเอกก็ลุยเดี่ยวไปคนเดียวเพื่อจัดการไลคอฟ แต่เมื่อพระเอกกำลังพยายามตามหาไรคอฟ ไลคอฟก็พูดกับพระเอกขึ้นมาว่า ตอนนี้สิ่งที่นายมาอยู่ที่นี่นั่นแหละคือภารกิจ พวกนั้นได้บอกหรือเปล่าว่าฉันน่ะคือ CIA เหมือนกัน เราทั้งสองคนก็เป็นแค่เบี้ย เบี้ยที่รับใช้คนคนเดียวกัน และคนที่ฆ่าเมียนายก็ไม่ใช่ว่าฉันต้องการจะฆ่า แต่มีคนที่ต้องการ ทุกอย่างมันพาให้เรามาเจอกันที่นี่ จากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับไรคอฟที่ระเบิดนั้นเต็มตัวเขาไปหมด พระเอกจึงได้ถามไปว่าแล้วใครกันล่ะที่มันอยู่เบื้องหลัง ไรคอฟจึงตอบว่าอเมริกายังไงล่ะ จากนั้นไม่นานระเบิดก็ได้ทำงานอย่างรุนแรง แต่โชคดีที่พวกพระเอกไม่มีใครเป็นอะไรเลย คาเรนเดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับถามพระเอกว่าเป็นอะไรไหม พระเอกจึงได้บอกกับเธอไป ไรคอฟเขานั้นรอเราอยู่ที่นี่ เมื่อพวกเขารู้ดังนั้นก็จะรีบหนีออกไปจากที่นี่ทันที แต่นั่นก็ไม่ทันแล้ว มีคนซุ่มยิงพวกเขาทำให้พวกของพระเอกโดนยิงไปคนนึง พระเอกจึงได้ไปหยิบกระจกมาเพื่อที่จะสะท้อนเงาดูว่าสไนเปอร์นั้นอยู่ตรงไหน และเมื่อพวกเขารู้แล้วว่าตำแหน่งสไนเปอร์อยู่ตรงไหน จึงได้ยิงสกัดไว้ เพื่อให้เพื่อนอีกคนไปช่วยคนที่โดนยิง แต่สไนเปอร์มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียว แต่พวกพระเอกก็สามารถช่วยเพื่อนของเขาออกมาได้ เมื่อได้ตัวดัลลัสคนที่ถูกยิงแล้ว พวกเขาก็จะรีบออกจากห้องนี้ทันที แต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูออกมาก็โดนสไนเปอร์อีกคนที่อยู่หน้าประตูยิงเข้าขา จากนั้นไม่นานตำรวจสองนายก็ได้เข้ามาที่ที่เกิดเหตุ แต่แล้วเจ้ามือปืนสไนเปอร์ก็ได้ยิงตำรวจสองนายนี้ตายทำให้พระเอกเริ่มจะคิดอะไรออกแล้ว ในบ้านของพระเอกผู้มันตั้งใจให้พวกพระเอกนั้นเจอศพของคนรัสเซียภายในบ้านของเขาและภายในอเมริกัน และในเหตุการณ์นี้ถ้าพวกพระเอกตายที่นี่ก็หมายความว่าพวกเขาจะเจอศพของทหารอเมริกันในประเทศของรัสเซีย และการที่ตำรวจของรัสเซียสองนายนี้ตาย ทุกคนก็จะคิดเห็นตรงกันว่าทหารของอเมริกันนั้นยิงพวกเขา จากนั้นสงครามของทั้งสองประเทศก็อาจจะเริ่มขึ้น และเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารเพื่อนของพระเอก เหตุการณ์ที่บ้านของพระเอก เหตุการณ์ที่นี่ทุกอย่างนั้นถูกจัดฉากมาตั้งแต่ต้นแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนต้องการที่จะก่อสงคราม พวกพระเอกจึงตัดสินใจกันว่าจะมาตายที่นี่ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นแผนของพวกมันก็จะสำเร็จ พระเอกได้เดินตรงไปที่กำแพงพร้อมกับระเบิดกำแพงเพื่อให้เป็นรูจากนั้นพวกเขาก็ได้หนีออกไปจากทางนั้น จากนั้นพระเอกก็ได้ยิงสกัดคนที่เป็นสไนเปอร์ตรงโถงทางเดิน เพื่อให้คาเรนนั้นวิ่งออกไปได้ ตอนนี้คาเรนนั้นสามารถไปถึงตัวเจ้าสไนเปอร์ได้แล้ว เธอนั้นกำลังจะยิงมันแต่ปืนของเขาก็ได้ขัดลำกล้อง พระเอกจึงรีบไปช่วยคาเรนทันที แต่เมื่อไปถึงห้องคาเรนก็สามารถจัดการมันได้แล้วทำให้พวกพระเอกสามารถหนีลงมายันล็อบบี้ด้านล่างได้ แต่ดักลาสคนที่ถูกยิงคนแรกเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเขาก็ได้ตายลง แต่ก่อนตายเขาก็ได้ฝากข้อความถึงลูกของเขาว่าเขานั้นรักลูกของเขามากและเขาก็ได้สิ้นใจไป พระเอกจึงได้บอกว่าเดี๋ยวเขาน่ะจะขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อยิงสกัดให้ทุกคนนั้นหนีไปได้ ไม่อย่างนั้นพวกมันจะได้สงครามที่ต้องการ หากมีเราสักคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ที่นี่แล้วก็ สงครามระหว่างอเมริกันและรัสเซียได้เกิดขึ้นแน่ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยได้ เพราะพระเอกนั้นไม่ใช่ทหาร ตอนนี้พระเอกนั้นเป็นนักโทษ เพราะฉะนั้นพระเอกตายอยู่ที่นี่ได้ ถึงคาเรนเธอนั้นไม่อยากให้พระเอกทำอย่างนี้ แต่เธอก็ต้องยอมจำใจทำตามที่พระเอกบอก จากนั้นพระเอกจึงได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าปาระเบิดทำลายรถตำรวจ จากนั้นก็ได้ยิงกราดแต่ก็ไม่ให้โดนตำรวจแม้แต่คนเดียว จนทุกคนที่อยู่ด้านล่างนั้นได้หนีไปได้ ยกเว้นพระเอกที่ติดอยู่ด้านบนเพียงคนเดียวเท่านั้น ในที่สุดทหารของรัสเซียก็ได้บุกขึ้นมายันดาดฟ้าได้แล้ว พระเอกก็ได้หลบอยู่หลังตู้ เพื่อไม่ให้โดนยิงได้ และกระสุนของพระเอกก็ได้หมดลง แต่ก็ได้มีกระสุนลูกหนึ่งทะลุตู้เข้ามาโดนไหล่พระเอกอย่างจัง พระเอกจึงได้ตัดสินใจกระโดดลงไปในกระจกเพื่อให้ตัวเองนั้นเข้าไปอยู่ในอาคาร แต่ก็ได้ไปเจอกับทหารอีกคนนึง พระเอกก็สามารถจัดการเขาได้ในที่สุด พระเอกนั้นพยายามจะเอาตัวเองลงไปชั้นด้านล่างสุด แต่มันก็ลำบากเอามากๆ เพราะแขนซ้ายของเขาใช้การไม่ได้เพราะถูกยิงก่อนหน้านี้ แต่ยังไงซะถึงจะลำบากมากแค่ไหน พระเอกก็สามารถถึงด้านล่างได้แล้ว ชั้นล่างนั้นมีทหารมากมาย แต่พระเอกก็สามารถจัดการพวกเขาลงได้ทั้งหมด แต่ทหารกลุ่มใหม่ก็กำลังจะเข้ามาในห้องโถงแห่งนี้ พระเอกจึงได้คว้าตัวทหารคนหนึ่งมา พร้อมกับทำระเบิดใส่กระเป๋าและโยนมันออกไปกลางโถง ระเบิดได้ระเบิดออกมาอย่างรุนแรงทำให้เกิดควันฟุ้งกระจายไปทั่ว จากนั้นก็ได้มีทหารของรัสเซียคนหนึ่งเดินออกมาพร้อมกับขาที่กระเพก และเดินไปขึ้นรถจากนั้นก็ได้ขับออกไปทันที ซึ่งชายคนนี้นั่นก็คือพระเอก พระเอกได้ขับรถไปที่แหล่งกบดาน คาเรนจึงไม่รอช้ารีบพาตัวพระเอกเข้ามาด้านในทันที และเมื่อทุกคนปฐมพยาบาลเสร็จ พวกเขาก็รีบไปขึ้นเรือเพื่อออกจากประเทศนี้ พระเอกคาเรนและริตเตอร์เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่มาเรนคอฟนั้นบอก โดยเขาบอกว่าทุกอย่างนั้นเริ่มที่ดีซีส่วนพระเอกเขานั้นคิดมาโดยตลอดว่าเขานั้นคือเบี้ยที่ไล่ตามขุน แต่ไรคอฟเขานั้นไม่ใช่ขุน เขาก็แค่เบี้ย และยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามของพระเอกเท่านั้น เป็นเบี้ยที่ไม่สามารถโค่นขุนได้ และถ้าพระเอกกลับไปที่สหรัฐสิ่งเดียวที่รอเขาอยู่นั่นก็คือคุก ริตเตอร์จึงได้บอกกับพระเอกว่าใต้เรือลำนี้มันมีถุงเงินจำนวนมากอยู่ ให้พระเอกหยิบไปเลย และทำทีเหมือนว่าพระเอกนั้นไม่ได้รอดจากที่นี่ ให้พระเอกนั้นเป็นผี เผื่อว่าพวกเราจะสืบหาคนที่อยู่เบื้องหลังได้ง่ายขึ้น พระเอกก็จึงได้บอกริตเตอร์ไปว่าพระเอกนั้นดูริตเตอร์ผิดไปจริงๆ และหนังก็ตัดภาพมาที่สหรัฐอเมริกาภายในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ท่านรัฐมนตรีได้นั่งดูข่าวอยู่ ข่าวก็คือรายงานเกี่ยวกับการตรึงเครียดระหว่างสหรัฐและรัสเซีย ทั้งสองประเทศได้ออกมาปฏิเสธพร้อมกับโทษกันไปโทษกันมา ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ตึงเครียดเท่าครั้งนี้มาก่อน และท่านรัฐมนตรีจึงได้ลุกไปเข้าห้องน้ำและบอกบอดี้การ์ดทุกคนว่าไม่ต้องตามมา และพระเอกจึงได้เดินเข้ามาหาท่านรัฐมนตรี พระเอกได้เข้ามารายงานเรื่องที่เขาเจอภายในรัสเซียด้วยความตื่นตระหนก ว่าพวกเขาถูกวางแผนให้ตายภายในรัสเซีย พร้อมกับเล่ารายละเอียดให้ท่านรัฐมนตรีฟังทุกอย่าง แต่ดูเหมือนว่าท่านรัฐมนตรีจะไม่ได้ประหลาดใจกับเรื่องนี้ เขานั้นประหลาดใจกับเรื่องที่ว่าทำไมพระเอกนั้นรอดมาได้ แต่พระเอกก็ยังเล่าต่อเรื่องที่ว่า CIA อาจอยู่เบื้องหลัง DC พร้อมกับชักใยเรื่องทุกอย่างนี้ พวกเขาต้องการให้เกิดสงคราม จากนั้นพระเอกก็ได้นิ่งไป พร้อมกับบอกท่านรัฐมนตรีว่าสิ่งที่ผมพูดกับท่านเรื่องนี้ดูเหมือนว่าท่านจะไม่ค่อยประหลาดใจเท่าไหร่นะ พร้อมกับตรงเข้าไปล็อกคอท่านรัฐมนตรีทันทีและจับตัวออกมาจากที่นั่น ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีได้ตื่นขึ้น และเขาก็พบว่าอยู่ในรถกับพระเอก พร้อมกับโดนล็อกกุญแจมือ เขาจึงเริ่มถามกับพระเอกไปว่าพระเอกทำแบบนี้ทำไม พระเอกจึงได้ถามกลับไปว่าท่านนั่นแหละทำไมต้องเป็นครอบครัวของผมทำไมต้องเป็นทีมของผม แถมไรครอฟก็เชื่อคำพูดคุณสุดใจ คุณเอาอะไรไปขายให้เขากันแน่ ผมนั้นอยากฟังเรื่องทุกอย่าง แต่ถ้าคุณไม่พูดคุณรู้ไหมผมกำลังขับรถไปที่ไหน นั่นก็คือบ้านคุณไง ตอนนี้ลูกสาวของคุณน่ะก็ปิดเทอมจากมหาลัยนะ แถมลูกชายของคุณก็ยังอยู่บ้านด้วย ถ้าคุณยังไม่เริ่มพูดแล้วก็เมื่อถึงบ้าน ผมจะฆ่าครอบครัวของคุณทีละคน พร้อมกับให้คุณนั้นนั่งดูจนกว่าคุณจะพูด เพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีท่านเริ่มพูดได้แล้วนะ และเหตุผลที่แท้จริงนั่นก็คือ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรัฐบาลสหรัฐนั่นก็คือสหภาพโซเวียต ตอนนั้นทั้งประเทศร่วมมือร่วมใจกันเป็นหนึ่ง เพราะพวกเรามีศัตรูคนเดียวกันที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ แต่เมื่อผ่านเหตุการณ์นั้นมา คนกว่าครึ่งประเทศก็ได้เห็นว่าพวกเดียวกันหรือว่าประเทศเดียวกันเป็นศัตรูของกันซะเอง เพราะฉะนั้นเราต้องมอบศัตรูคนใหม่ให้กับพวกเขา ต้องมอบศัตรูคนใหม่ให้กับประชาชน เพื่อให้พวกเขากลับมาปรองดองกันอีกครั้ง นี่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นและนี่มันจะได้ผล แต่แผนครั้งนี้มันก็ได้ผิดไป ทำไมคุณไม่ยอมตายสักทีจอห์นและพระเอกจึงได้บอกกับท่านรัฐมนตรีไปว่า คุณน่ะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากประชาชนหรอก จากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับท่านรัฐมนตรีไปว่า คุณต้องพูดชื่อภรรยาของผมก่อนที่คุณจะตาย พร้อมกับขับรถลงสะพานไป และตอนนี้รถนั้นได้จมลงสู่แม่น้ำ น้ำได้เริ่มทะลักเข้ามาภายในรถ รัฐมนตรีจึงได้บอกให้พระเอกเอาตัวเขาออกไป พระเอกจึงได้บอกว่างั้นก็เรียกชื่อภรรยาของผมสิ ท่านรัฐมนตรีจึงได้เอ่ยชื่อของเธอออกมา และพระเอกก็นั่งดูเขา จนในที่สุดน้ำก็ได้เข้ามาเต็มรถ จนท่านรัฐมนตรีนั้นขาดอากาศหายใจและเขาก็ตายลง ท่ามกลางสายตาของพระเอกที่คอยนั่งมองเขาอยู่ จากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปสู่ห้วงแห่งความฝัน และเขาก็ได้เจอกับภรรยาของเขา แพมเธอนั้นบอกกับพระเอกไปว่าสวรรค์น่ะมีจริงนะ พระเอกจึงได้ถามไปว่าแล้วคุณน่ะอยู่บนสวรรค์ไหม แพมก็ได้บอกว่าฉันน่ะอยู่กับคุณ ถึงจะไม่ได้อยู่ตลอดเวลาแต่ฉันก็อยู่กับคุณ จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่งานศพพระเอก ลูกพระเอกและภรรยาของเขา โดยมีคาเรนเป็นคนรับผ้าแทนพระเอก และเธอก็ได้ไปนั่งอยู่บนรถ วิทยุรายงานว่าท่านรัฐมนตรีพบศพว่าฆ่าตัวตาย แถมข่าวนั้นยังมีรายงานที่ว่าท่านรัฐมนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทรยศประเทศ เธอจึงได้เอื้อมมือไปปิดวิทยุ แต่พระเอกก็กลับพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ผมฟังอยู่นะ นั่นก็หมายความว่าพระเอกนั้นยังไม่ตาย ในเหตุการณ์ที่รถนั้นตกแม่น้ำ พระเอกได้นั่งรอจนคาเรนนั้นเธอมาช่วยพระเอกออกไปจากรถ พร้อมกับทิ้งหลักฐานเป็นเทปบันทึกเสียงเอาไว้ ตัดภาพมาที่ริตเตอร์ เขาได้มาเปิดเทปบันทึกเสียงที่ท่านรัฐมนตรีนั้นยอมรับสารภาพกับพระเอกมาให้คนคนหนึ่งฟัง จากนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นว่าผมมีเรื่องให้ช่วย ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งของพวกพระเอก คาเรนได้มาส่งพระเอกที่สถานีรถไฟ พร้อมกับยื่นพาสปอร์ตและบัตรประจำตัวใบใหม่ให้กับพระเอก โดยเปลี่ยนชื่อพระเอกจากจอห์นเคลลี่เป็นจอห์นคลาร์ก ซึ่งเป็นฝีมือของริกเตอร์ที่ทำให้กับพระเอก ตอนนี้จอห์นคนเดิมนั้นได้ตายไปแล้ว และกำเนิดจอห์นคนใหม่ พระเอกจึงได้กล่าวร่ำลากับคาเรน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกัน และหนังก็ได้จบไป แต่มันก็ยังมี end credit ต่อ 1 ปีต่อมาพระเอกนั้นได้กลับมาที่ DC และริตเตอร์จึงได้มาเจอกับพระเอก ตอนนี้ริตเตอร์เขาได้เป็นผู้อำนวยการเรียบร้อยแล้ว และวัตถุประสงค์ที่พระเอกนั้นกลับมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาได้ไปลองคิดเรื่องที่เกิดขึ้น และมันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะ เขาอยากให้มีทีมต่อต้านการก่อการร้ายนานาชาติ และอยากเสนอต่อประธานาธิบดีให้จัดตั้งหน่วยนี้ขึ้น โดยมีพระเอกของเราเป็นหัวหน้า ริตเตอร์ก็ได้ถามกับพระเอกว่าเอาอย่างนั้นเลยเหรอ พระเอกก็ยังได้พูดต่อไปว่าเขาจะตั้งชื่อทีมนี้ว่าเรนโบว์ ส่วนเหตุผลที่พระเอกตั้งชื่อนี้เขาก็ไม่บอกเพราะบอกแค่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว และก่อนที่ริตเตอร์จะเดินจากไป เขาก็ได้บอกว่ายินดีที่พระเอกนั้นกลับมา ส่วนพระเอกก็ได้บอกว่ายินดีที่ได้กลับมาเช่นกัน และหนังก็จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เป็นหนังที่เรียกได้ว่าครบรสกันเลยทีเดียว โดยฝั่งคะแนนจาก IMDb ได้ไปที่ 5.8 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato ได้ไปที่ 45% ครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าพวกเราจะสร้างความสนุกให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ และหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof ขอบคุณครับ สวัสดีครับ